โอ้โหเฮียมีกล่องอยู่นี้พอดี ต้องพุ่งตีแล้วล้มเหรอ โอ้โห ด่านนี้มันพุ่งตียากอะดิเฮีย ใครโดดลงมา เฮ้ย มันพุ่งชนเซอร์ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ อ๋อเนี่ยพุ่งมานะ ก็คือพุ่งตีให้ล้ม คนไทยน่าจะชอบดูไม่กี่อย่างอะชอบดูแกล้งคนดราม่า ใช่ไหม เฮ้ออะไร เอาจริงๆ เครื่องเหรอ อืม เคยผมผ่านยังวะ เย็ดเคนั่งแอบ นั่งแอบ มานี่ดิ นั่งแอบมานี่ดิ นั่งแอบ นั่งแอบ ชอบดูรีวิวอาหารเหรอ เฟดดี้สายล็อกเครื่องเหมือนไอ้มาร์ตี้มันจะทำไปแล้วปะ เนี่ยดูคลิปสอนเล่นคิวแต่ละตัวให้โหดเหรอ เรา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 เล่นไม่โหดหรอก จนกว่าเราจะมีตาซับน่าเชื่อนั่นแหละเราถึงจะเล่นโหด ถ้าเรายังไม่มีตาซับน่าเชื่อเราเล่นไม่โหดแน่นอน เฮ้ย เฮ้ย พังไม้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้พังไม้ได้ไงอ่ะ กูถามจริง อุ้ยนี่มันเก่งเลยนะถ้ามันวิ่งพังไม้ได้คือต้องกดตีเหรอหรือว่าไงวิธีพังไม้คือยังไงอ่ะ ปกติมันต้องใส่ add-on แดงปะอุ้ยเชี่ยวิ่งพังไม้ได้ด้วยเหรอไอสัตว์ วิ่งตีเออใช่เมื่อกี้ผมมากดตี ไหนดูดิ เชี่ย ยังดิบเลยสัตว์ อุ้ยดิบจริง แต่ต้องกดตีให้ทันอยู่ดีอะถ้าเกิดกดตีไม่ทันก็เท่านั้น เอ้า พังเสร็จไล่ต่อได้เลยด้วยนะเออปกติมันต้องใส่ add-on แดงครับ add เอาจริงๆคือใส่ add-on แดงนะแล้ว ไอ้เชี่ย ยังเถื่อน เอาจริง มานี่ดิทวิตทีวีฆ่าเพื่อนนะเราอะหึ สักหน่อยไหมหึ คิวโหดๆมั่งเซอร์ปั่นไฟไวเกิน เอาจริงๆก็มันก็ไม่ได้เก่งมากเวอร์ขนาดนั้นหรอกก็เนื้อก็ยังเก่งกว่าอยู่ดีครับ เออแต่ว่า แต่พูดถึงว่ามันก็มันก็ใช้ได้เลยแหละมันก็เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ค่ายดำก่อน
ไอ้สัส รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
น้องคิรินขอบคุณ หนึ่ง gift sub ครับผมให้กับไลบอยเหรอไลบอยขอบคุณครับ เอ่ออันนี้อันนี้เจาะจงเจาะจง gift sub นี่ใช่ปะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้เจาะจง gift sub มันจะเป็น gift sub อีกแบบนึง
รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
ถ้าครั้งที่สี่ไม่ติดนะมึงโดนกูแน่ โอ้น้องนานะซื่อขอบคุณ sub tier สามเลยครับขอบโอ้โหเดือนนี้ up สาม tier เลยนะ tier หนึ่ง tier สองแล้วก็ tier สามขอบคุณครับน้องนานะซื่อขอบคุณ sub tier สามด้วยครับ เออเขาต้อง up tier ดิวะ กำลังคิดเลยว่าอัพเลยดีไหม จริงๆรอก็ได้นะรอหมดแล้วค่อยอัพก็ได้นะครับ ได้ดิเพื่อน ได้ดิเพื่อน เวนดู tier สามเออ ไม่รู้หาคนวาดไม่ได้อะหาคนวาดที่ถูกใจไม่ได้อะ เสียใครมีแบบคนวาด emote แบบ สวยๆน่ารักน่ารักบ้างอะแนะนำแนะนำบ้างดิเออนี่ไงไอ้จัสตินไง จัสตินว่ามาเลย เจอกัน ตอนนี้มันมีว่างอยู่ประมาณ เป็นสิบช่องอะ หลุมอยู่ไหนวะเนี่ย ว่าได้แต่ขี้เกียจน้องงั้นไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยวให้จัสตินว่าก็ได้ครับ เขาน่าจะรอดแล้วเนี่ยแบบเนี้ยเพราะว่าผม ผมฉลาดเกิน สวัสดีครับอันโคไนท์สวัสดีครับผมตอนนี้ช่องผมเหลือสติกเกอร์ที่มันว่างอยู่ประมาณ tier หนึ่งเนี่ยเหลืออีก สี่ช่อง tier สองอีกสี่ช่อง tier สามอีกสี่ช่อง สิบสองตัวต้องการสติกเกอร์อีกสิบสองตัวเลยอ่ะ หนูขอรูปแกงพิล่าขี่ควายไล่จับตะกแตนได้ปะ คือ emote มันอันนิดเดียวเยอะขนาดนั้นมันจะไป ได้เหรอ มันได้งั้นเหรอ